เพราะว่าชาติไทยว่าท่านได้ ต้องเอาให้ได้คือเก่าหูจักว่าชาติไทย เข้าใจยัง พระสงฆ์ขังบุญที่พอถวายน้ำซึกเก่าแก่ก็ให้มือโคกมือราบมือโคกมือหมานะลูกนะ หึ่งแล้วก็รวยนะค่ะค่ะมา
FC จะปู
FC ผ่านทางช่องบักเขือเอกว่ะ เอาร้ายกูร้ายคนขอให้มือโขกมือราบมือโขกมือหมาอายุวันนะถูกขับพระหึ่งแล้วก็รวยนะลูกนะจะเริ่มเอามาเข้าค่ะเริ่มทำเวลา
ของลูกเอาเสียเอกจะปู
ใครรู้โอ้คือมือจับพันไม่มือร้อยเลย
โอ้
ผ่าน
ถูกสามตัวตรงจะปู
มันเป็นก็คือจะให้คืออยู่
จ้า
ขอให้อื้อนั่งกอกก็บอกคือมือโขกมือรักมือโขกมือมัดอายุวันนะถูกขับพระหึงแล้วก็รวยนะลูกนะจะเดินจะเดินวันนี้เอา19หมดมือหมดมือแล้วก็17นะ
จ้าปู
ครับ
19แล้วก็17ไปทำบุญ
สาธุ
เอาแม่ปัทมาพรจ้ะ
วันนี้ อันนี้ของใคร นางปัทมาถือทอง
ปัทมาพรวาไรตี ของสี
นางปัทมาวาไรตี้วัน
จ้า
อาหารมือโขกมือรักมือโขกมือหมาน ข้าว่ามาเต้นเสีย500
ห้องสี
ทองถือทองละ ปัทมาพรทองถือไง
กบ
อ๋อได้กบกับมือวันคือเปลี่ยนชื่อจากมือว่านได้เขียด
เขียนตัวเอง
อ๋อเขียดบอกเอ๋เขียดดังแดงเนาะไอเขียดดังแดงไอกบเขียดดังแดง ขอให้ลูกทั้งสองมือโขกมือรักมือโขกมือหมานอายุวันนะถูกขับพระหึงแล้วก็รวยนะ จังมาเต็มมือได้ว่างนะมือจักว่าจังมาพ่อ แย่งให้กบมากินจักปลาทูแล้วเด้อมันจอยแล้วเด้อมันเป็นเขียดบักเอ๋บักเหลียงแล้วเด้อพ่อเบิ่ง จะได้ไปอุ่นแต่ข้าวเด้อจังหน่อย กินจักปลาทูเอาจักปลาทูให้ผัวกิน ปัทมาว่าอะไรกินมันคือเป็นกันคือ มันอร่อยนะพ่อว่าค่ะมึงรู้ผัวก็ได้ อันแค่บอกเอ๊ะก็ตามเขาที่เขาให้กันกินนั่นกินเมื่อจะกิน
ครับปู่
มันอร่อยนะพ่อไม่ใส่เกลือเยอะ เพราะรักษาสุขภาพว่าใช่ ลืมบอกคุณพ่อใช้แค่ละขวดแล้วมันจะ โอเคเนาะอันนี้แค่ว่าใช้ต้องไปรวดไข่ว่าขาดอยู่เพราะพอไม่ใส่เนาะ มันคือขาดมองไหนเนาะ แค่เหมือนเดิม อร่อยคือเก่า กินน้ำแล้วก็แค่คือเก่าบักพร้าวเก่าหน่วย
ข่าวเก่าหน่วย
บักพร้าวเก่าหน่วยมาถือเป็นเก่าหน่วยคือน้ำถือเป็นเก่าศูนย์พอว่าทางก็เรียกแต่มันอยากเติมเนาะ
จ้าปู
กินบักพร้าวน้ำแล้วก็แค่คือเก่าแต่ว่าจะลืมเก่า
จ้าปูไปทำบุญมื้อนี้
ขอให้มือกล่าววันนี้ลูกร้านจะไปร่วมทำบุญที่วัดโนนจำปาใช่ไหมวัดโพถุงต้นโพเยอะๆมือปูเท่าเท่าจมเก่งๆเนาะ
จ้า จ้าปู
เป็นงั้นคือว่าจมแต่เท่าก็แห้งว่าคือว่าเกี่ยงตัว
<laughs>
เนี่ยเราลืม
ครับปู่
หาว่าจะคนไหนอยากให้ว่าอยู่ดอกพ่อว่าข้างว่า เพราะว่าว่าผู้ใดลืมบอกเรื่องผู้เฒ่ามันจมหนูเนาะ
ครับปู่
เฒ่าแล้วคือให้ลูกหลานรำคาญกับมือนะผู้ละคนน่ะ เฒ่าแล้วก็เฒ่าเด้อ บางเทื่อบางชื่อผู้เฒ่ากับมือคุณค่าแล้วลูกเนาะ บางเทื่อบางชื่อจมไว้โอ้จะมันน่านตายผัดว่าดื้อคนก็ได้เนาะ หารังเทื่อกับว่าเป็นประโยชน์ว่าแค่นี่แหละจะเฒ่าหลายแล้วลูกเด้อ สมควรตายก็ตายค่ะ มันยากลูกยากหลานนะ ก็พิจารณาจากของแล้วลูกเนาะผู้ใดเฒ่าแล้วกูพ่อตายแล้วก็กั้นใจตายก็เริ่มมันเข้าละมันพวกเขาเบิ่งเขาแง่มาทั้งปอดทั้งแขนเขาเขาจะเป็นบาปเป็นกรรมเนาะ แม่บ่ลืมขั้นหูจักว่าเจ้าของเก่าคือแบบเฝ้าตายแล้วลืมเด้อ
ครับปู่
จะเฝ้าหายใจก็กั้นใจตายซะเด้อมันเฒ่าเนาะ โอ้ยเพราะว่าให้เกินเก้าคลิปเก้าคลิปพอดีตายลืม
ครับปู่
เก้าสิบก็ดีตาย
สมควรตายสมควรตายเก้าคลิปมาสมควรตาย เนาะ ว่าพ่อว่าอยากตายหรืออยากหอดเก้าเก๊กหรือว่าทำอันนั้นก็เรียกจะเรื่องอธิษฐานไปมันเนาะลูกเนาะ
จ้าปู
ครับปู่
อยากให้มันหอดกายอธิษฐานอ้าวเท่านั้นนะมันมีปัญหาเอาแค่นี้จบเนาะลูกเนาะ
จ้าปู
พ่อมันอยู่เป่าว่าทำ กับว่าหูจักน้ำเขาถือให้ออกว่าออกแล้วลูกเนาะ อันนี้กับว่าลูกคือกัน แต่ว่าขั้นอยากหูจักกับผู้ละไปวัดน้องจำป่าไปพอดแอพอดแองหาคนหายเนาะพ่อทูไปน้ำว่าเอาไปใช้เอามาถูกถึงแดดให้ หาอีน่าไปกุดกินได้วันจะขาดเรื่องๆ ไปน้ำไหลใดหรืออีน้ำไหล มือ อ๋อขนาดนี้เขย่าแล้วนะ ระวังหก
ระวังหก
หรืออะไรหกขานั่นแหละ
อะไร
เอาเนี่ยเอาไป
จ้าปู
ไปให้แม่ครูถูกนะคนอื่นถูกไม่ถูก
จ้า
แม่ครูบายอะไรออกอันนั้นแหละ มันหมานแต่อีนางก่อนบายคืออะไรกูเสียเงินทุกที
<laughs> ว่าบ่ไหวอะปูบอกว่าอย่างนี้ก็
โอ้ กูไม่ผ่าน บายได้แต่อย่าจูด แล้วมันจะเพี้ยน เข้าใจโอเคโอเคเนาะ
จ้าปู่
อ้าว ให้ลูกรักมือฉกมือดับมือฉกมือหมายแล้วลูกเด้ออายุวันนะสุขะพละหึงหึงแล้วก็รวยสำหรับอีนั่งดื่มกับบักไทยล่ะชื่อว่าจังไหนก่อน
บัวจ้ะ
นายบัวว่ะ
จ้ะ
นายสายบัวแล้วกับอีนั่งสายยืม เดินทางปลอดภัยก็ลูกเด้อพ่อให้ตื้อไปแล้วลืมเมื่อละเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเจ็ดแปดเออ
จ้ะ สาธุ
จะเริ่มลูก
สาธุสาธุสาธุ
เลขรถปู่หมานเนี่ย เออ ก็ตรงกับเลขรถปู่หมาน79 78 79 978เนี่ย
เออแม่นอีหลี
รถปู่หมานสามตัวเลย
เราให้สามตัวเลย
มันออกตั้งหลายรอบเนาะ
คือออกโพดออก
70 80 90
อายุปู่เรากับ78 ปี
มัน
ปู่หมาน
89แต่ว่าเช้าสองรอบ
เข้าไปจุดธูปอยู่วัดโนนจำปาแต่เข้าไปจุดธูปอยู่วัดอะไรก็ได้778
ครับสวัสดี FC สายบุญของปู่ตาปู่ชีปะขาวทุกๆท่านเนาะครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทั้งช่อง ยิ้มครับผมยิ้มก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆนะครับเด้อมื้อนี้ครับก็เป็นมื้อวันที่ 26 มกราคมพ.ศ. 2566 ครับ ก็มี FC ครับเพิ่นโชคเพิ่นหมันเนาะครับเพิ่นตั้งจิตอธิษฐานครับ กับปู่ตาปู่ชีปะขาวคันมันอยากให้ลูกมาหอว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นอันนี้เพิ่นอยู่โคราชนะครับเนาะจังหวัดโคราชครับเพิ่นก็เลยได้ครับ ถูกรางวัลครับ แสนกว่าบาทนี่นะครับเพิ่นก็ได้นำต้น ผ้าป่าครับมาถวายปู่ตาเฮาทึงขนมเอาทึงเป็นขนมจีนขนมปุ่นเนาะครับเนาะข้าวปุ้น ขนมจีนครับ20กว่ากิโลพี่น้องแล้วก็เครื่องดื่มปู1กะลังครับแล้วก็อีกน้ำอีกมากมายครับก็สาธุสาธุนะครับเด้อสำหรับปูให้เพิ่นไปเติมน้ำมันครับ ไปเติมน้ำมันเนาะครับ97 98แล้วก็78ว่าซั่นว่า978ว่าซั่นปูว่าครับบัตรสุดท้ายปูส่งค่าน้ำมันคุณแม่กับคุณพ่อเพิ่นนะครับเนาะ FC ท่านใดครับได้เบิ่งคลิปนี้แล้วครับก็ขอให้สุขๆมันๆเด้อครับเด้อครับสุขๆมันๆลำๆรวยๆ ครับสำหรับ ปูให้เพิ่นเป็นพิเศษว่าซั่นว่าพิเศษก็อย่าลืมนะครับเด้อช่วง5โมง5โมง10 16 17นาฬิกาพี่น้องกับพิจารณาดีๆครับเติมแล้วรวยน้ำมันเติมแล้วรวย9798ว่าซั่นว่าครับนี่เป็นแนวทาง ค่าอาหารกลางวันมื้อนี้ครับ FC ท่านใดครับจะเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงหมานครับ แล้วก็มี FC นะครับอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์เพิ่นก็เอาปัจจัยมาถวายปู่อยู่บ่เซาเพิ่นก็มีโชคมีหมานครับปู่ก็เลยจัดให้เพิ่นอีกเนาะครับเนาะ19กับ17นะครับเด้อระยะ4โมงกับพิจารณาเบิ่งครับสำหรับปู่ ตา ครับ ให้ยิ้มนะครับเนาะให้ติปยิ้มมาปู่บอกยิ้มท่อนขึ้น90 บาทว่าซั่นก็พิจารณาเบิ่งนะครับเด้อสำหรับของนางวันครับให้ ท่อนขึ้น110 บาทของนางน้อยท่อนขึ้น80 บาทครับกับพิจารณาดีๆทุกคำบอกคำจาของปู่มีรางวัลสำหรับป้าชาติชัยถวายน้ำนะครับปู่ก็เว้าหาอยู่เป็นตลอดคันชาติชัย อยากมีโชคมีหมานงวดนี้ให้เอาน้ำมาถวายพ่อซั่น ป้าชาติชัยถวายน้ำก็เลยถวายมา19 แพ็คเด้อพี่น้องเด้อ19 แพ็ค ครับ FC พิจารณาดีๆทุกคำเว้าคำจาของปู่มีรางวัลครับผมของป้าชาติชัยในส่วนมากสิมัก เป็นของรายเดือนครับหรือ1 กุมภาพันธ์ครับกับพิจารณาดีๆครับเด้อ19ครับป้าชาติชัยปู่ให้ยังให้19คือเก่าFC กับพิจารณาดีๆทุกคำเว้าคำจาของปู่มีรางวัล ครับผม ครับก็ขอให้ FC สายบุญของปู่ทุกๆท่านครับได้เบิ่งคลิปนี้แล้วครับก็ให้โชคๆมันๆลำๆรวยๆครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการให้บุญบารมีปู่ชีปะขาวปู่ตาครับโดนบันดาลในสายบุญของปู่ครับมีแต่โชคแต่หมานแต่ร่ำแต่รวยครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาครับอีกประมาณ เที่ยงกว่าๆครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเด้อเพราะว่าแอดก็จะไปถ่ายทอดสดให้พ่อแม่พี่น้องครับ FC สายบุญของปู่ตาปู่ชีปะขาวทุกๆท่านได้เบิ่งได้ชมช่วงเอาต้นผ้าป่าครับไปถวายวัดป่าโน่นจำปาครับก็มีการฟ้อนล่ำนะครับเนาะล่ำถวายองค์ปู่ศรีสุโธญาศรีปทุมมาแล้วก็ปู่สมญาสอนนะครับรอติดตามครับว่าเลขธูปที่ปู่หยิบให้ แม่คู่ครับให้แม่คู่จุดแล้วจะได้เป็นอาหารแลงว่าซั่นไก่ FC ทุกๆท่านครับพิจารณารอติดตามนะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ครับเพื่อบ่พลาดช็อตเด็ดครับปู่จะให้3ตัวตรงๆบ่ครับอยู่ วัดป่านุ่นจำปารอติดตามครับผมครับสำหรับคลิปนี้ครับทั้งช่องกับเว้าโดนมาพอสมควรแล้วก็ขอ FC ทุกท่านสายบุญของปู่ตาปู่ชีปะขาวครับมีแต่โชคแต่มานแต่ร่ำแต่รวยครับแม่นบ่ได้มาหอปู่ตาก็ตั้งจิตอธิษฐานนะครับเด้อคือคุณแม่กับคุณพ่อเพิ่นมาแต่โคราชเนี่ยครับเพิ่นนั่งอธิษฐานกับปู่อยู่ทางบ้านครับคันลูกมีโชคมีหมานลูกสิมาเฮ็ดต้นผ้าป่ามาสักการะกราบไหว้ปู่เพิ่นได้มาอีหลีพี่น้องเพิ่นก็มาสองสามีภรรยาเพิ่นฮอดหัวปู่กักเลยครับครับนี่แหละครับความอธิษฐานครับก็เป็นจริงเนาะครับก็หลายท่านแล้วครับที่เพิ่นตั้งจิตอธิษฐานครับมีแต่แสนกว่าครับเพิ่นได้โชคเนาะครับเนาะขอขอบบุญขอบคุณสายบุญของปู่ทุกๆท่านนะครับเด้อที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามาครับเป็นกำลังใจให้ทางช่อง ครับผมFC ท่านใดครับบ่มักกะผ่านเด้อครับเด้อครับบ่มักกะผ่านครับผมบ่ได้ บังคับให้ผู้ใดมาทำบุญแล้วก็บ่ได้บังคับให้ผู้ใดมาอันนี้แนวทางนำคันบ่มักสายปู่ตาสายปู่ชีปะขาวคันบ่มักสายบุญครับกะผ่านไปนะครับ ครับผมครับผมครับอันนี้เป็น คืออันนี้ให้เป็นแนวทางครับก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมครับสิมักบ่มักก็แล้วแต่ครับผมครับผมก็มีบางท่านก็มักบางท่านก็บ่มักเนาะครับเนาะคันท่านใดบ่มักก็เลื่อนผ่านครับผมครับสำหรับคลิปนี้ครับทางช่องก็ขออวยพรให้ FC สายบุญของปู่ทุกๆท่านครับมีแต่โชคแต่หมานแต่ร่ำแต่รวยคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใด ให้สมมาตรปรารถนาสาธุครับคันว่าทางช่องแล้วก็ทีมงานของแม่คู่หอมหวนครับต้มตัวเนาะครับเนาะกลับมาเบิ่งนะครับเด้อหมองเฮ็ดหมองสร้างครับอยู่วัดปูเททองครับเฮ็ดอันใดมีแต่แนวลานกลัวครับพี่น้องครับมาเบิ่งได้ครับมาตรวจสอบได้เด้อครับเด้อครับครับผมคันผู้ใดว่าบ่ได้เฮ็ดครับ คือท่านนี่แหละครับว่าบ่ได้เฮ็ดครับก็มาสร้างแข่งกันกับปู่ตาครับผู้ใดสิสร้างได้เร็วกว่ากันเนาะครับเนาะครับก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสายบุญทุกท่านครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามาครับผมเป็นกำลังใจให้ทางช่องเนาะครับเนาะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับทางช่องครับ จะขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้ก็ขอ FC ทุกท่านครับ สุขๆมันๆสวัสดีครับ